สวัสดีค่ะ ดิฉันชญาดาแหววใจเพชร วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจเครือข่ายในรูปแบบออนไลน์ดีอย่างไรค่ะ ปัจจุบันโลกของเราเปลี่ยนไปมากค่ะ มีเทคโนโลยี มีโซเชียลมีเดียในการสื่อสารหากันค่ะ มีการสื่อสารหากันผ่านโทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ต แชทไลน์ เฟซบุ๊ก เป็นต้นค่ะ ในเมื่อกระแสของโลกมันเปลี่ยนไป เราจำเป็นจะต้องปรับตัวให้ทันค่ะ งานของธุรกิจเครือข่ายมีสี่อย่างด้วยกัน คือ หนึ่ง งานขาย สอง งานสปอนเซอร์ สาม การประชุม สี่ การเรียนรู้พัฒนาค่ะ การทำธุรกิจเครือข่ายในรูปแบบเดิมๆ เราจะต้องเดินทางไปประชุม ทำ center เข้าแคมป์ในวันหยุดค่ะ จึงทำให้ผู้ที่มีความสามารถมีศักยภาพหลายท่าน เจอข้อจำกัดนี้ แล้วทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายค่ะ ปัจจุบันการทำธุรกิจในรูปแบบออนไลน์สามารถอุดช่องว่างดังกล่าวได้ค่ะ คุณสามารถขายผ่านโทรศัพท์มือถือ คุณสามารถชวนคนผ่านโลกสังคมออนไลน์ เฟซบุ๊ก ไลน์ เป็นต้นค่ะ การประชุมสามารถทำผ่านห้องประชุมออนไลน์ ซึ่งเป็นการสร้างสายสัมพันธ์เบื้องต้น ในด้านการพัฒนาตนเอง คุณไม่ต้องเรียนรู้จากห้องเรียน งานออนไลน์ก็สามารถตอบโจทย์ได้เช่นกันค่ะ ไม่มีเวลาไม่รู้จักคน ไม่มีข้อมูล ไม่มีความรู้ ระบบธุรกิจเครือข่ายออนไลน์สามารถช่วยคุณได้ค่ะ มีข้อสงสัยมีปัญหาสามารถถามตอบได้ทันที ไม่ต้องรอคำตอบเป็นสัปดาห์ เพื่อที่จะรอคำตอบจากห้องเรียน ปัจจุบันผู้สูงอายุก็หันมาทำธุรกิจเครือข่ายในรูปแบบออนไลน์กันมากค่ะ ไม่มีเวลาระบบออนไลน์ช่วยคุณได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ดังนั้นการทำธุรกิจเครือข่ายในรูปแบบออนไลน์จึงตอบโจทย์การทำธุรกิจเครือข่ายได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีค่ะ